อ่ะตอนนี้เรามาถึงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้อยเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้ก็มา
ดังๆหน่อย
ถึงแล้วค่ะ
มาซื้ออะไร
มาซื้อ นมเรนโบว์ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นนมเรนโบว์นะคะ เราก็จะมาสั่งกันเลย มีอะไรบ้าง มีนมร้านโคนม เอาอะไรดีนม
ชอบอันไหนลูก
ชอบอันนี้ค่ะ
สกายไวท์ฮอกไกโดเนี่ยเหรอ
จะเอาสกายไวท์ฮอกไกโดค่ะ
อ่า อ่าสั่ง อะไรคะ
เอาสกาย
ไว้
ไวท์ฮอกไกโดค่ะ
ได้ อ่ะพี่เอาอะไร พี่เอา
อยากทาน
สกายบลูคูมิ้นค่ะ อย่างละหนึ่งแก้ว
แล้วก็รอนะคะ
เนอะ
อยากกินอันนู้นทุกคน ทุกคนค่ะเราอยากกินอันนี้ค่ะ
โอ้โห น่ากินเหรอ
น่ากินมากเลยค่ะ
เอาสิ
เนี่ยก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้จ่ายตังค่ะ รอนะคะ รอชีวิตดูนะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เฮ้ย มีนี้ด้วย
ขออนุญาตนะคะ
ทุกคนมีด้วย มีนี้ด้วยนะคะ ทุกคน มีผมปลอมค่ะ
อือฮึ
เป็นกิ๊บติดผมปลอมค่ะ
น่ารักจังเลยเนาะ
น่ารักมากเลยค่ะทุกคน มี2อันทุกคน น่ารัก น่ารักมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะรอกันนะคะ ระหว่าง รอก็นี่เป็นลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งม้ายูนิคอร์นซึ่งพี่ชอบมากเลยค่ะ นี่ก็มีค่ะ แต่เป็นสีฟ้าค่ะ ก็จะเป็นลูกโป่งเมฆนะคะ เรนโบว์เลยทุกคน สวยมาก สวยมากเลยนะคะทุกคน ถ้า เดี๋ยวเราก็จะรอกันนะคะทุกคน ระหว่างรอก็ ยืนรอไปค่ะ
หนูมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
เรามาเพื่อสิ่งนี้ค่ะทุกคน
หนูเห็นในไหนในเพจ
เห็นใน เพจ อะไร
นม
เพจใน
นมเรนโบว์
นมเรนโบว์ค่ะ น่ารักมากๆเลย น่ากินค่ะทุกคน อยากลองมาซื้อดูค่ะ เรามาซื้อดูนะคะทุกคน นี่ก็จะมีเป็นป้ายเรนโบว์ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ จะให้อ่านดูเลยก็ได้นะคะ นี่คือเบอร์โทรค่ะ รอในร่มค่ะ ข้างนอกร้อนร้อนค่ะ ระหว่างรอก็ดูของไปนะคะทุกคนว่ามีอะไรบ้าง ก็อากาศร้อนนิดนึงนะคะทุกคน ร้อนตับแลบค่ะ รอชีวิต อะไรบ้าง รอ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  ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน
พูดดังๆหน่อย
จะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้าเสร็จแล้วพี่จะให้ดูค่ะ
ว้า
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ว ปิดฝาไหมคะ
น่ารักมากๆเลย
ปิดฝาไหมลูก เอาฝามาด้วยค่ะ
ปิดค่ะ ปิดค่ะ
เดี๋ยวปิดแล้วจะไม่สวยไหม
ปิด ปิด
ของหนูอันไหน
อันนี้ค่ะ
ได้เลย หลอดค่ะ
อันนี้นะคะ มันน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เราจะหยิบหลอดแล้วก็
อ้าว
นี่นะคะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เดี๋ยวก่อน
น่ารักมากๆเลย
ว้าว
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะนั่งอยู่ตรงนี้ให้ชิมดูนะคะทุกคน
อ่ะชิมดู
ชิมเลยนะคะทุกคน พี่มือเย็น
หันโลโก้ออกหน่อยค่ะ
โอ้ยเย็นนะทุกคน
ว้าว
นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย
อ่ะชิมเลยค่ะ
ชิมเลยนะคะ
<laughs> น่ารักจังเลย อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยเป็นนมเขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆไอติมอะ
นมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดค่ะทุกคน อร่อยมากๆ พี่ชอบรสชาติมากเลยค่ะทุกคน
ไหนชิมดู <laughs> หันโลโก้ออกหันโลโก้ออกเออ อ่ะชิมชิม
น่ารักมาก
เออ อ่ะชิมลูกถือกล้อง
โอ้เก่งจังเลยค่ะลูก <laughs> พูดเก่งอ่ะ
โอเคค่ะ
ถ่ายกับโพนี่ไหมคะ
หันนี้
แล้วก็จะมาถ่ายกับโพนี่หน่อยนะคะทุกคน
ได้เลย
เอาแมสออกให้หมด
โอเคขอบคุณค่ะน่ารักจัง โอเคค่ะลูก น่ารักมาก
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องสองพี่น้อง by C.Y Channel ค่ะ อย่าลืมถ้าใครคิดว่ามันอร่อยนะคะ หรือมันน่ารัก ไม่งั้นก็
มาหาซื้อได้
มาหาซื้อได้นะคะทุกคนที่หลังบิ๊กซีนะคะเอ็กต้าค่ะ
ที่หลังบิ๊กซี เอ็กต้า
พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อร่อยก้า